ลงมา ลูกนี้ จุ๊บปั๊บโอ้โหแล้วติดครับผมใบที่สอง
เป็นทีม อาวุโสครับ ทีม คลองห้าพัฒนาครับ อ้าวมาครับ ถ่ายรูปเป็นหลักฐานนะ ทีมคลองห้าพัฒนานะครับ
เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไป เอาครับลูกนี้พี่สมชายหินมิลาบขึ้นมาคุมโซนได้ดีครับผมนะ ห่างจากแกนประมาณเมตรหนึ่งฮะเขาตั้งใจขึ้นประมาณนี้นะฮะ ถ้าเข้าไปใกล้ก็จะโดนตีครับผมก็เลยขึ้นไกลๆไว้ก่อนนะ เอาครับลูกนี้พี่จ่าเอก็ไม่สนใจครับ
ดีครับรางวัลเราก็ได้สิ้นสุดการจับฉลากในวันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
จะไกลเป็นเมตรก็จะตีตัดแต้ม จุกขึ้นมาแล้วตีไปลูกนี้ติดครับผมเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้
เหลือมอบรางวัลนะครับ เป็นรุ่น
โอ้โหแม่งตีกันโคตรแม่นครับผมนะ
ทีมหญิงนะครับ
คือแบบไม่มีใครยอมใครครับพี่สมชายเข้าวงมาใหม่แล้วก็
ทีมชายครับทีมเยาวชนและทีมลูกชนนะครับ
ขึ้นมาคุมโซนอีกหนึ่งใบให้พี่จ่าเอได้ตีอีกหนึ่งลูก
รีบๆแข่งกันนะฮะ
อ่าอันนี้ไกลขึ้นครับผม
ตาเริ่มง่วง
จากเมตรหนึ่งกลายเป็นเมตรยี่สิบนะ พี่จ่าเอก็ไม่สนใจอยู่ตรงไหนฉันก็จะตีเหมือนกันนะฮะ เอาครับลูกนี้เข้าวงมาตีครบหมดก็เกมครับเอาง่ายๆ จุ๊บว้าวแล้วพลาดก่อนแล้วครับผมลูกนี้ เอายังไง ตัดแต้มไปครับ เข้าวงมา ลูกนี้ จุ๊บปั๊บโอ้โหแล้วติดครับผมใบที่สอง โอ้โหไปพลาดไปนะไปเมื่อกี้ จากใบนี้ติดเลยฮะ เอาครับสมชายหินมิล่าครับ จบเครื่องคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบครับเราเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนแบบนิดๆหน่อยๆฮะนะ ให้ทางด้านทีมของสุดดรีมเนี่ย ตีบ้างฮะ ครับก็ตีตัดแต้มอย่างเดียวครับทีมของสุดดรีม เข้าวงมา ลูกนี้ จุกขึ้นมาแล้วตีเลยหัวไปครับผมใบนี้ดังนั้นพี่ดม ต้องตีโดตีโดนใบนี้ตัดเกมครับไม่มีโอกาสเกม แต่ถ้าผิดมาใบนี้นี่โอ้โห เอาครับลูกนี้ทำไงครับ ต้องโดนเท่านั้นครับจุกขึ้นมาแล้วตีโดนครับผมเอาครับไม่มีโอกาสเกมแล้วทีมของทางด้านประธานหนูนะครับในไม้นี้ เอาครับรัชตะคำดีลูกนี้จะขึ้นคุมโซนอยู่ตรงไหน จบมัด โอ้โหใบนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีเลยทีเดียวฮะ เปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ตีโดนรับสามตีติดรับสี่ครับผม เข้าวงมา จุกขึ้นมาแล้วตีโดนครับผมโอ้โหได้สามแต้มในสนามแต่ทีมของตนเองนี่หมดมือแล้วนะครับทีมของสุดดรีม เอาครับประธานหนูเหลืออีกสองใบในมือครับผมอยู่ที่รัชตะคำดี ลูกนี้เข้าวงมา จบครับ โอ้โหไม่มีปัญหาผมเก็บแต้มที่สองไปได้ เอาครับรัชตะคำดีไปสุดท้ายครับลูกนี้ถ้าขึ้นได้จะเก็บแต้มที่สามไป ไม่มีปัญหาครับผม แต้มที่สองครับ เก็บแต้มที่สองไปได้ครับผมลูกนี้ทางด้านทีมของประธานหนูทำให้สกอร์ตอนนี้เลื่อนไปเป็นสิบเอ็ด ต่อสิบเอ็ดแล้วทุกคน